ตำพริกขี้หนูตำหอมขาวตำหอมแดง ตำให้พอแตก สวัสดีครับ วันนี้ป้าพี่น้องมาเนี่ยคั่วหน่อไม้ดองครับ เอาพริกขี้หนูพริกแดงนะครับ ลงไปตำ ตำพร้อมกับหอมขาวหอมแดงกะปินะครับ โหสูตรทางบ้านพี่น้องเป็นจะได้นอสูตรยันต์ชาแนลครับ เราไปเนี่ยกันพอเดอร์ครับพี่น้องครับ พริกขี้หนูหอมขาวหอมแดงกะปิเดี๋ยวเอาไปคั่วครับ ตั้งกระทะน้ำมันลงไปเล็กน้อย เอาเนื้อหมูลงไปคั่วหมูสับนะครับลงไปคั่วให้สุกนะครับ เนื้อหมูสุกเรียบร้อยเขาก็เอาพริกที่เขาตำไว้นะครับลงไปคั่วด้วยกันครับ คั่วใจไฟอ่อนๆครับหอมๆครับ นี่ครับพี่น้องซั่วซั่วครับ ก็หอมกลิ่นหอมตลบอบอวน เอาหน่อไม้ดองที่เขาต้มเรียบร้อยครับ ต้มเอาความเปรี้ยวมันออกไปให้น้อยนะครับมันจะเปรี้ยวล่ำ นี่ครับเอาหน่อไม้ดองลงไปคั่วเลยครับ ซั่วซั่วก็ตัวกลิ่นหอมตลบอบอวน เหมาะเด็ดขาดครับพี่น้องครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆข้าวนึ่งร้อนๆนะครับ ต่อไปปรุงรสนะครับผงนัวรสดีซีอิ๊วขาว ฝาเขียวนี่ลงไปเลยครับ ก็เรากินหอมขนาดพี่น้อง หอมไปสามบ้านสิบบ้านครับอ้อเด็ดขาดครับ เดี๋ยวกินกับแคบหมู มันถึงเข้ากันขนาดครับพี่น้อง ก็จะหอมเหมาะเด็ดขาดครับพี่น้องครับ นี่ครับแต่อีครับง่ายๆครับพี่น้องยากไม่ยากครับ เดี๋ยวเอาผักอีตูผักขมขอลงไปโรยหน้าฮะผักความต้นหอม มากเด็ดขาดครับโอ้โหสุดยอดเอาละครับเดี๋ยวป้ากัดตีโต๊ะกับเขาเลยครับ หิวข้าวหิวข้าว